สุดยอดครับสุดยอดบ่าวมิตรกับฟังบ่ออกนะครับท่านผู้ชมกราบขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรทุกๆท่านครับคลิปนี้บ่าวมิตรกับพาท่านผู้ชมนะฮะ มาอัปเดตนักท่องเที่ยว ลงเรือดินเนอร์นะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าพระยาปรินเซสหกนะพี่น้องเนาะ เจ้าพระยาปรินเซสหกนะฮะท่านผู้ชมครับว่ากระดับลงนับ รับนักท่องเที่ยวได้ สี่ร้อยแปดสิบสอง ท่านนะครับท่านผู้ชมครับนะ
For dancing with me here. Make some noise! You can do better than that. One more time. Yes! You guys are amazing.
ว้าวเสียงห้องฮู้แซวเลยพี่น้องเอ๋ยนี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะมันมาเที่ยวเมืองไทยนะ ดีใจมากๆนะครับผม เสียงห้องฮู้แซวเสียงมวลนะครับท่านผู้ชมครับพึงพอพึงพอใจนะที่เพิ่นได้มาเที่ยวเมืองไทยนะคนไทยก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดีมากๆนะครับท่านผู้ชมครับนะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็จะเป็นเจ้าพระยาปรินเซสหกนะท่านผู้ชมครับนะ กาเทียบท่านะพี่น้องเนาะเป็นที่เรียบร้อยนะนักท่องเที่ยวก็ทยอย ลงจากเรือนะทำครับท่านผู้ชมครับนะ สำหรับเรือลำเดียวก็จะจอดคู่เด้อพี่น้องเด้อจอดแพ็คคู่เลยเนาะ จอดแพ็คคู่แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ ลำข้างนอกกับเสียงห้องโอ้แซวเมื่อกี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวมันดีใจแห้งเนาะที่เพิ่นได้เที่ยวเมืองไทยนะ ขึ้นก็มีความสุขนะครับแต่ผู้ชมลงก็มีความสุขนี่ก็คือการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะคนไทยมันก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือน อ่าเหมือนญาติพี่น้องเหมือนคนรู้จักกันนะพี่น้องเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับนะ บอกคือข้างบ้านเด้อคนไทยไปต้อนรับนักท่องเที่ยวนะ ข้างบ้านมีแต่การดีไทยนะเมืองไทยบ่มีแนวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ กล้องบ่มิดก็อาจบ่ บ่คมชัดเด้อพี่น้องต้องกราบขออภัยเนาะ อ๋ออยู่บนเรือพี่น้อง นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับมันดีใจ อ๋อเต้น เต้นบนเรือพี่น้องเอ้ย สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆเมืองไทยเป็นแบบนี้แล้ว ชาวฝรั่งพี่น้องม่วนคักพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่เม็ดเว้าเอาเด้อนี่พี่น้อง เต้นกันสนุกสนานเลยครับผม บริษัทมันมีความสุขเนาะพี่น้องเอ้ยดีใจกับคนไทยเด้พี่น้องเอ้ย บางท่านก็ยังบ่ทันได้อยากลงจากเรือเด้อพี่น้อง โอ้เต้นรำกันอยู่เทิงสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆเมืองไทยนะทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจ เที่ยวเมืองไทยแล้วพี่น้องกลับไปแล้วกลับมาเที่ยวใหม่แบบนี้แล้วเพิ่นประทับใจนะครับ สำหรับ คนไทยเพิ่นก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวดีดีพี่น้องยกมือไหว้แบบนี้นะพี่น้อง หาดูได้ยากนะครับเมืองไทยเท่านั้นแหละที่ทำได้แบบนี้นะ เอาใจนักท่องเที่ยว รู้ใจนักท่องเที่ยวหมดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับนักท่องเที่ยวเพิ่นลงมาแล้วพี่น้องเลยเพิ่นก็จะ เดิน ทยอยทยอยออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับนะ ออกมาอีกแล้วท่านผู้ชมครับนะออกมาอีกแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรืออีกลำหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นเรืออีกลำนะครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็จะจอดแพ็คคู่นะฮะ โอ้โห เพิ่นบริการดีมากๆครับท่านผู้ชมสำหรับเด็กน้อยเพิ่นมา มาเที่ยวกับครอบครัวนะเพิ่นก็จะคนไทยเพิ่นก็จะ ยกรถเข็นให้นะครับท่านผู้ชมบริการดีมากๆนะ นี่ท่านผู้ชมครับนี่แหละก็คือการท่องเที่ยวเมืองไทยไม่มีวันหลับไหลนะน้ำไหลไฟสว่าง น้ำไหลไฟสว่างของจริงนะครับผม ลงมาจากเรือแล้วพังไก่มาถ่ายรูปมีความสุขมากๆครับท่านผู้ชมครับ ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆเมืองไทย ทำได้สมบูรณ์แบบไม่มีที่ติเลย ฝั่งนั้นก็เป็น อ่าเป็นอีกทั่วหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับนะ สุดยอดครับสุดยอดบ่เม็ดกับฟังบ่ออกนะครับท่านผู้ชมกราบขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ถ้า เอฟ ซี เอฟ ซี บ่เม็ดเก่งอยู่แล้วนะเพิ่นฟังออกอยู่แล้วแต่สำหรับบ่เม็ดเนี่ยฟังบ่ออกเด้อเพิ่นเพิ่นเว้าอิหยังเนาะเมื่อกี้นี้เนาะครับ ฟังบ่ออกครับต้องกราบขออภัยนำหลายๆเนาะถ้า เอฟ ซี อันนี้ก็เม่นมาบอกบ่เม็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ คันมาเป็นครอบครัวแบบนี้พี่น้องเอ้ยมันก็จะ ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะแบบครอบครัวนะพี่น้องเนาะคนไทยมันก็บริการดีๆนะครับท่านผู้ชมครับนะ อ๋อแตกแซวๆเข้าห้างแล้วครับท่านผู้ชมนะ มีความสุขมากๆนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้าง ไอคอนสยามเด้อ ก็จะเป็นห้างที่สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับเป็นห้างที่โด่งดังสวยงามนะสวยหรูนะครับเรื่องดังทองคำนะครับดึงดูดนักท่องเที่ยว ได้ หลั่งไหลนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเที่ยวไทยนะครับผมนะ สำหรับนักท่องเที่ยวปะกะลงอ่าปะกะลงจากเรือเรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมมาเม็ดก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ทุกทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณครับผม